วิธีแก้อาการนอนกรนแล้วก็หยุดหายใจขณะหลับนะครับ เพราะในช่วงของโควิดเนี่ยอาจจะมีการ ออกนอกบ้านน้อยลงนะครับ การ เผาผลาญพลังงานในร่างกายก็อาจจะน้อยลง การ ออกกำลังกายในสวนสาธารณะ ในช่วงของ การล็อกดาวน์นี่ก็อาจจะ ทำได้ ไม่เต็มที่นะครับ ก็มันมี จากเหตุการณ์นี้มันจะทำให้มีการสะสมของไขมันในร่างกายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นปัญหาทำให้เกิด เรื่องของนอนกรนนะครับ เพราะว่า ความกระชับของอวัยวะภายในร่างกาย โดยเฉพาะ ในช่วงของหลอดลมเนี่ยมันก็จะมีความกระชับน้อยลง การ เกาะตัวของไขมันตามผนังหลอดลมเนี่ย ก็จะมีมากขึ้นนะครับ วิธีการที่จะ นำมาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือการ ฝึกชี่กงนะครับ การฝึกชี่กงเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยกระชับขึ้นนะครับ มันจะเป็นวิธีการ จัดกระดูก ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของ ปวดหลังมือชาแขนชาปวดก้นกบ ปวดหลังล้าลงขาเป็นต้นเนี่ยก็ใช้ได้ดี และวิธีนี้เนี่ยเวลาเราฝึกชี่กงเนี่ยมันจะทำให้มีการเกร็งตรงบริเวณหน้าท้อง มันจะช่วยลดไขมันตรงบริเวณหน้าท้อง แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อภายในร่างกายเนี่ย โดยเฉพาะ เรื่องของผนังหลอดลมเนี่ยมันจะมีความกระชับ เวลาเรานอนหลับเนี่ยมันจะไม่มี เรื่องของการนอนกรน คือมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำไปเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อาทิตย์ละวันละ สิบนาทีก็ได้นะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หาย ได้ในที่สุดนะครับ อาการ หยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ ก็เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอตอนท้ายของคลิปเนี่ยก็จะมีวิดีโอ ที่แสดง การฝึกชี่กงนะครับ เป็นวิธีการทำชี่กงแบบง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะย่อเข่า นะ ย่อเข่าแล้วเรากะว่า เวลาเราย่อเข่าเนี่ย เข่าเราที่เรามองลงไปเนี่ย มันจะ อยู่ระดับเดียวกับ ปลาย นิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้านะครับ คือมันจะไม่ย่อมากเกินไปเนี่ย ก็ย่อลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังก็จะตรง แล้วก็แขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แขนเนี่ยมันจะขนานอยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะไม่ตกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะไม่เงยแบบนี้ คือมันจะขนานกับ พื้นนะ ขนานกับพื้นห้องนะครับ เรารักษาระดับหลังให้ตรงเอาไว้นะครับ แขนที่ตกข้างลำตัวสองข้างเนี่ย มันจะไม่อยู่ชิดลำตัวมันจะอยู่ห่างจากลำตัวประมาณสักหนึ่งกำปั้นนะครับนี่ เราก็ยืนอย่างเงี้ย ติดต่อหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับ เมื่อเรายืนติดต่อกันไปสัก ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยอาการปวดต่างๆก็จะเริ่มคลาย สมมติว่าถ้าเราปวดหลังแบบเฉียบพลันนะปวดแล้วก็มาทำเลยนะ ก็ โดยทั่วไปเนี่ยคือชั่วข้ามคืนเนี่ยก็สามารถที่จะหายปวดหลังได้นะครับถ้าทำได้ถึงสามสิบนาทีนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ถึงสามสิบนาทีก็ทำเป็น ห้านาทีสิบนาทีต่อวันก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นไป จนกระทั่งว่าอาการปวดนี้หายนะครับเราก็ยืนลักษณะแบบนี้ ยืนนิ่ง อยู่อย่างนี้นะครับ ติดต่อกัน ห้านาทีสิบนาทีหรือมากกว่านะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปวดหลังได้นะครับ ถ้าเราดูจากด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะย่อเข่านิดหน่อย ตัวก็ตรง อ่า แล้วก็ เราก็มองตรงไปข้างหน้านะครับ เข่าเนี่ยก็จะ ย่อลงในระดับแนวดิ่งก็จะ อยู่ในระดับเดียวกับ ปลายนิ้วหัวแม่เท้านะครับ แล้วก็แขนก็ขนานไปข้างลำตัวแบบนี้ คือแขนอยู่ลักษณะ อยู่ข้างลำตัวแล้วก็ไม่ชิดลำตัวทีเดียวห่างจากลำตัวนิดหนึ่งแล้วก็แขนก็ขนานไปกับ พื้นพื้นห้องแล้วก็ หน้าเราก็ตรงมองตรงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ไป หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆตามติดต่อกันไปสัก ห้านาทีสิบนาทีหรือมากกว่านะครับ